Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว คำสั่งสอนที่ได้รับสิทธิอำนาจจากสวรรค์ มาระโกบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสอง คนทั้งหลายก็อัศจรรย์ใจด้วยคำสอนของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงสั่งสอนพวกเขาด้วยสิทธิอำนาจไม่เหมือนพวกธรรมาจารย์ พวกธรรมาจารย์ถือเป็นผู้นำชาวยิวที่ได้รับการอบรมศึกษาเกี่ยวกับธรรมบัญญัติของโมเสสเป็นอย่างดี พวกเขามีความรู้ที่สามารถสอนชาวยิวที่ไม่ได้รับการศึกษาให้ปฏิบัติตามสิ่งที่เขาสอนอย่างเคร่งครัด ทำให้ชาวยิวอยู่ภายใต้กฎบัญญัติที่เป็นภาระหนักในการดำเนินชีวิตทุกด้าน เช่น ในวันสะบาโต ห้ามทำงานทุกอย่าง แม้สัตว์จะตกลงในบ่อลึก ก็ห้ามช่วยเหลือ ทำให้ศาสนากลายเป็นความโหดร้าย ไร้ความปราณี เมื่อพระเยซูเสด็จเข้ามาในโลก พระองค์มาด้วยสิทธิอำนาจจากพระบิดาในสวรรค์ พระองค์ได้สั่งสอนพระคำของพระเจ้าที่แตกต่างจากคำสอนของพวกธรรมจารย์ พระองค์ทรงเข้าใจจุดประสงค์ของสะบาโต พระองค์จึงรักษาคนง่อย คนตาบอด ในวันสะบาโต เพราะพระเจ้าตั้งวันสะบาโตเพื่อทำการดี ทำให้คนจำนวนมากได้รับความรอด คำสอนของพระเยซูมีความรัก ความเมตตา มีชีวิต ให้ความหวัง ให้โอกาส เต็มไปด้วยฤทธิ์เดชแห่งความรักที่แท้จริง ทำให้ผู้คนประหลาดใจเมื่อได้ฟัง เพราะพระองค์ได้รับสิทธิอำนาจจากสวรรค์ไม่ใช่จากโลกนี้ วันนี้คำสอนมากมายที่สร้างภาระที่หนักแก่ผู้เชื่อในการติดตามพระเยซูคริสต์ เช่น หากไม่ถวายสิบลด กลายเป็นคริสเตียนที่ไม่ดี แต่ไม่ได้สอนให้เขาถวายเพราะซาบซึ้งในความรักของพระเจ้า หรือหากไม่เชื่อฟังผู้นำ กลายเป็นลูกแกะที่ดื้อ แต่เขาเองก็ไม่ได้เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ทุกคำสอนที่ไม่ได้มาจากความรัก ความดี ความบริสุทธิ์ ความชอบธรรม เป็นคำสอนจากโลกนี้ ไม่ใช่คำสอนที่รับสิทธิอำนาจจากสวรรค์ เพื่อจะให้ชีวิตความรัก ความเชื่อ ความหวังแก่ผู้ฟัง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ